เปิดสถิติโรคหัดหรือ measles ซึ่งระบาดอยู่ในสหรัฐอเมริกาณเวลานี้ และก็มีผู้เสียชีวิตรายแรกในรอบ สิบ ปีนะครับ ซึ่งอยู่ที่มลรัฐเท็กซัส อันนี้เป็นภาพสถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดที่เมืองลูบ็อกนะฮะในมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตรายแรกในรอบ สิบ ปีจากโรคหัดในอเมริกา โดยที่เด็กเสียชีวิตครั้งนี้อยู่ที่ภาคตะวันตกของมลรัฐเท็กซัสนะฮะซึ่งเป็นมลรัฐซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐ ซึ่งว่ากันว่าเด็กรายนี้ไม่ได้มีโอกาสได้รับการฉีดป้องกันวัคซีน measles นะฮะคราวนี้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐเท็กซัสเขากล่าวว่ามีผู้ซึ่งติดเชื้อไวรัสโรคหัดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน แล้วก็มีอีก เก้า คนในมลรัฐนิวเม็กซิโกด้วย ซึ่งตามปกติแล้วโรคหัดในสหรัฐเกิดจากผู้ซึ่งเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็อาจจะมีการนำไวรัสชนิดนี้เข้ามาติดในประชากรภายในประเทศ แต่ว่าอย่างไรก็ดีตามที่ วี โอ เอ รายงานคือผู้เชี่ยวชาญเขาก็กล่าวได้ว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า อัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดลดลงทั่วโลกนะฮะ ในสหรัฐอเมริกาเกณฑ์ขั้นต่ำของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยอนุบาล แต่ว่ารัฐส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยทำได้ไม่ถึงระดับดังกล่าว เมื่อปีที่แล้วที่อังกฤษมีผู้ป่วยโรคหัดหรือ measles เนี่ย สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย สูงสุดเป็นสถิติใหม่ตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลในปี สองพันสิบสอง ที่สหรัฐอเมริกามีการยืนยันพบว่าผู้ติดเชื้อหัดอย่างน้อยทั้งหมดใน สิบแปด มลรัฐด้วยกันเมื่อปีที่แล้ว และก็ยังพบตามเมืองใหญ่ๆด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่ในย่านชนบท เมืองใหญ่ๆ อย่างนิวยอร์ก แล้วก็เมืองฟิลาเดลเฟียในมลรัฐเพนซิลเวเนีย แล้วก็เมืองชิคาโกในมลรัฐอิลลินอยส์ ในปี สองพันยี่สิบสาม องค์กรอนามัยโลกประเมินว่ามีผู้ติดเชื้อหัดทั้งหมดในโลกเนี่ย สิบล้านสามแสนกว่าคนนะฮะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งโลกปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย คนนะฮะ ทั่วโลกนะฮะ ซึ่งก็ไม่น้อยนะ เยอะนะฮะ คนส่วนใหญ่คือเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วดันติดเชื้อ ภูมิภาคที่มีการระบาดมากที่สุดคือบางพื้นที่ในบางประเทศในทวีปแอฟริกานะครับ แล้วก็ในตะวันออกกลางก็มีในเอเชียในเขต ซึ่งประชาชนมีรายได้ต่ำ แล้วก็ขาดการให้บริการด้านสาธารณสุข แล้วก็เข้ามาถึงวัคซีน จริงแล้วข่าวนี้มีสาระสำคัญอยู่มากพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วแปลว่าก่อนอื่นก็คือในประเทศซึ่งพัฒนาแล้ว ซึ่งมีวัคซีนที่กระจายอย่างทั่วถึง ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนได้ฉีดวัคซีน เหตุผลซึ่งไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะอาจจะแตกต่างกันนะฮะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเป็นสัดส่วนไม่มาก แต่ว่าก็เป็นสัดส่วนซึ่งพอนับได้ เป็นส่วนน้อยของพลเมืองก็จริง แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็อาจจะดูเหมือนว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็คือ พลเมืองชาวอเมริกันซึ่งไม่ต้องการที่จะให้ตนเองหรือบุตรนั้นฉีดวัคซีน แล้วในกรณีซึ่งเป็นการต่อต้านการฉีดวัคซีนทุกประเภทเนี่ยมันก็จะรวมไปถึงการไม่ยอมฉีดวัคซีน ซึ่งรวมถึงแม้กระทั่งโรคหัดด้วย ซึ่งเป็นวัคซีนซึ่งมีมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่วัคซีนซึ่งเพิ่งทำขึ้นมาในยุคสมัย ซึ่งมีการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า นะฮะ วัคซีนโควิดซึ่งเพิ่งเคยมีการทำขึ้นมาในยุคสมัยที่โคโรนาไวรัสนั้นระบาดออกมาจากอู่ฮั่นเนี่ย วัคซีนโควิดก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชน จำนวนหนึ่งนะซึ่งอันนั้นก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเป็นวัคซีนใหม่ แต่ว่าวัคซีนสำหรับโรคหัดนั้นมันก็มีมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้ว แล้วก็มีการกระจายกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีการ ฉีดกันอย่างทั่วถึงโดยที่ถ้าจะบอกว่า sample size ของประชากรทั่วโลกก็น่าจะเพียงพอ ให้คนซึ่งมีความหวาดระแวงต่อวัคซีนอาจจะพอที่จะอุ่นใจได้ แล้วก็ให้บุตรของตนเองฉีดเนี่ย ผมคิดว่ามันก็พอที่จะพูดได้ ก็คือว่ามันผ่านช่วงซึ่ง เป็นช่วง testing phase หรือช่วง เวลาที่มีการทดสอบวัคซีนมันผ่านช่วงนั้นไปแล้ว ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก แล้วก็มีอาการไม่พึงประสงค์ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นอะไรซึ่งมีความจำเป็น เพราะว่าโรคหัดถ้าเป็นแล้วอายุยังน้อยก็มีโอกาสตายจริงในแบบที่เด็กอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยซ้ำซึ่งอันนี้แตกต่างจากโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาในบางพื้นที่ซึ่งมีการเข้าถึงวัคซีนได้ แต่ว่าพ่อแม่เลือกไม่ให้ฉีดเนี่ยอันนี้ก็ก็มีนะครับแล้วก็ความเป็นจริงที่คนอเมริกันต่อต้านวัคซีน เพราะว่าไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีเกี่ยวกับ vaccination เลย ซึ่งการต่อต้านการฉีดวัคซีนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นการต่อต้านเฉพาะการฉีดวัคซีนโควิด การฉีดวัคซีนโควิดมันเป็นการต่อต้านระยะแรก ซึ่งเหมือนกับว่าไม่ไว้วางใจวัคซีนใหม่ แล้วก็หลายคนก็มองว่าโดยตามข้อเท็จจริงแล้วตนเองอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีอาการมากนักอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็รอติดเชื้อสักรอบโดยที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ไอการต่อต้านวัคซีนโควิดมันก็เหมือนกับว่าเป็นอาการเบาๆของการต่อต้านวัคซีน แต่ว่ามันพอที่จะมีเหตุมีผล เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วคุณเจอโควิดในแบบที่ไม่แรงเนี่ยโอกาสรอดคุณก็มี เพราะฉะนั้นทัศนคติของคนซึ่งไม่อยากลองกับวัคซีนใหม่ในช่วงที่มีโควิดล็อกดาวน์เนี่ยมันก็เป็นทัศนคติซึ่งพอเข้าใจได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเป็นอคติต่อวัคซีนทั้งหมดเลยทุกชนิด แม้กระทั่งวัคซีนซึ่งมีไว้ใช้ในการฉีดป้องกันโรคหัด วัคซีนซึ่งมีไว้ใช้ในการฉีดป้องกัน measles เนี่ยมันเป็นวัคซีนซึ่งอาการไม่พึงประสงค์มันก็แทบจะมีน้อยมาก แล้วเสร็จแล้วไปไปมาๆมันเป็นโรคซึ่งถ้าเกิดเด็กติดเนี่ยก็อยู่ในภาวะอันตรายถึงขั้นตายได้ เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะฉีด คราวนี้ถามว่าในสหรัฐอเมริกาทำไมมีมีความรู้สึกอคติต่อวัคซีน ซึ่งเป็นอิทธิพลทางความคิดซึ่งค่อนข้างแพร่หลาย และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพลเมืองบางกลุ่มเนี่ยรวมทั้งตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยก็เพราะว่าความไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของทัศนคติ very American ที่แม้กระทั่งตัวผมผมก็ได้มา แต่ว่าผมไม่ได้ต่อต้านวัคซีน ผมต่อต้านหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมันเป็นโลกแห่งศัลยกรรมตกแต่งอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าไอ้ทัศนคตินี้ซึ่งไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีด้านการแพทย์ ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ การไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีด้านการแพทย์เนี่ย เพราะว่าเทคโนโลยีด้านการแพทย์หลายเรื่องเนี่ยมันก็นำมาสู่การสร้างปัญหาให้กับร่างกาย โดยที่มันมีอาการไม่พึงประสงค์จริง ในหลาย ๆ เรื่องยกตัวอย่างโลกแห่งศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามันมีเรื่องอื่นเยอะ มันมี procedure เยอะซึ่งเขาเรียกว่า very invasive มันบุกรุกเข้ามาในร่างกาย แล้วก็มีอาการไม่พึงประสงค์ที่บางทีไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับความเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ว่าในกรณีของวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะมันถูกพ่วงเข้าไปในทัศนคติที่ไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีทางการแพทย์ แล้วเสร็จแล้วไปมาๆก็เลยยอมรับความเสี่ยงไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดติดเชื้อก็คงจะไม่เป็นไร ซึ่งสำหรับผมผมผมเชื่อว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยในที่สุดแล้วก็มองว่าวัคซีนแทบจะทุกชนิดเนี่ยมันคุ้มเสี่ยง ก็คือโอกาสที่จะเจออาการไม่พึงประสงค์อะไรเนี่ยมันไม่มาก เพราะฉะนั้นมันคุ้มที่จะฉีดคราวนี้นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมในสหรัฐเนี่ยบางทีมีวัคซีนป้องกันหัดแล้วดันไม่ได้ฉีด แล้วเสร็จแล้วไปมาในรอบนี้ระบาดที่มลรัฐเท็กซัส แล้วจะรับมืออย่างไรในเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเนี่ยเป็นคนซึ่งไม่เชื่อในวัคซีนด้วยโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเคยเขียนบทความหรือแม้กระทั่งหนังสือหนึ่งเล่มเลยด้วยซ้ำไป ที่บอกว่าหัดเนี่ยไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่คราวนี้เมื่อ อาร์ เอฟ เค เองไม่ค่อยเชื่อมั่นในวัคซีนเนี่ยเขาก็อาจจะโน้มน้าวพลเมืองให้ฉีดวัคซีนให้ครบได้ยาก เพราะว่าตัวเขาเองเขาเป็นวัคซีน skeptic นะฮะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของ อาร์ เอฟ เค ซึ่งจะต้องอาจจะต้องไปแยกแยะระหว่างทัศนคติส่วนตัว และบทบาทหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะฮะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าสมมุติว่าในช่วงโควิด สิบเก้า น่ะแล้วถ้าคุณได้ อาร์ เอฟ เค เป็นรัฐมนตรีอ่ะเผลอๆเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ต้องฉีดวัคซีนโควิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Moderna Pfizer หรือ Johnson Johnson หรือ Sinovac นะฮะหรือ Sinopharm จำได้ไหมฮะนั่นแหละผมฉีดมาหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นโรคซึ่งมีความรู้สึกว่าถ้าคนอื่นเขาฉีดได้เราก็ฉีดได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตอนนั้นทัศนคติของผมก็ถ้าคนอื่นติดได้ ผมก็ติดได้เหมือนกัน ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากวัคซีนสำหรับตัวผม แต่ประเด็นคืออย่างนี้ ผมคิดว่าโจทย์ที่น่าสนใจที่ อาร์ เอฟ เค จะต้องรับมือคือ คุณจะต้องปรับทัศนคติให้พลเมืองหาความพอดีให้ได้คำว่าหาความพอดีในโลกซึ่งจะไม่ไว้วางใจเทคโนโลยีด้านการแพทย์เนี่ยก็คือจะต้องแยกแยะระหว่าง procedure ทางการแพทย์ ซึ่งสิ้นเปลืองและไม่จำเป็น ซึ่งมีเยอะนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วในขณะเดียวกันไอ้สิ่งซึ่งมันจำเป็นขั้นพื้นฐานเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของพลเมืองและสาธารณชน การที่มีคนซึ่งเป็น skeptic กับล็อกดาวน์เนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยไม่ได้เสียหาย แต่ว่าจะต้องหาความพอดีในเรื่องของการที่บอกว่าเฮ้ย experimental vaccine ก็ต้องผ่านขั้นตอนในการทดสอบก่อนที่จะบังคับให้พลเมืองฉีด เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้วัคซีนตามแพ็กเกจปกติ ซึ่งเด็กๆเด็กเล็กต้องฉีดกันน่ะมันก็ต้องรณรงค์ให้ฉีดต่อให้คุณต้องรณรงค์ในหมู่คนซึ่งเขาไม่เชื่อมั่น คราวนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องราวของการที่ หัดมาระบาดเนี่ยเป็นบทเรียนด้วยนะฮะสำหรับคนซึ่งสนับสนุนล็อกดาวน์ถ้าคุณยังไม่ทราบเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมเคยพูดเรื่องนี้ในช่วงซึ่งมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าแพทย์จำนวนมากในสหรัฐซึ่งเคลื่อนไหวเรื่องนี้เขารณรงค์กันอยู่แล้วว่าการที่คุณทำให้ทุกคนต้องตรวจโควิด สิบเก้า เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยในช่วงล็อกดาวน์โควิดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันทำให้ ในที่สุดแล้วเนี่ยงานของสถานพยาบาลส่วนใหญ่ overload ก็คือเหมือนกับว่าภารกิจของโรงพยาบาลในทุกประเทศเนี่ยต้องรับมือกับการดูแลคนไข้ซึ่งเป็นโควิดหรือไม่ก็ไม่ได้เป็นโควิดแต่ว่าต้องมานั่งตรวจเสียเวลาในการกักบริเวณเสร็จแล้วผู้ปกครองซึ่งเขาต้องพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนทั่วไปอ่ะเขาก็ไม่มีโอกาสได้ไป การที่เด็กจะต้องได้ฉีดวัคซีนครบในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองอ่ะทั้งล็อกดาวน์รอบแรกและรอบสองเนี่ยเด็กทั่วโลกนะฮะในหลายประเทศรวมทั้งสหรัฐด้วยเนี่ยก็เลยไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามเซตที่ต้องฉีด แล้วสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความล้มเหลวของมาตรการล็อกดาวน์และเป็นมาตรการที่โรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยถูกบังคับให้ให้ความสำคัญกับโควิด สิบเก้า เหมือนกับว่าโควิด สิบเก้า คือเรื่องซึ่งสำคัญที่สุดทั้งๆที่ไม่ใช่ภารกิจที่เหมือนกับว่าการตรวจดูว่าคนนู้นคนนี้ทุกคนเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่เป็นภารกิจที่เป็นวาระของโลกเนี่ยทำให้ภารกิจอื่นซึ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันและนั่นก็คือการให้เด็กทั่วโลกได้รับวัคซีนครบตามเซตตามกำหนดเวลาตามปกติทุกคนต้องไปโรงพยาบาลโดยที่ไปฉีดไปฉีดไปฉีดให้เรียบร้อยเนี่ยภารกิจในการฉีดวัคซีนของเด็กทั่วโลกเลยถูกมองว่าเป็นเรื่องรองลงมา เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาโรคหัดระบาดในสหรัฐซึ่งเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตล็อกดาวน์เนี่ยหัดระบาด measles ระบาดในสหรัฐเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนล็อกดาวน์พอมาเทียบกับตัวเลขหลังล็อกดาวน์มันสูงขึ้นเยอะเลยก็เพราะว่าพลเมืองชาวอเมริกันจำนวนมากไม่ได้ฉีดวัคซีนบุตรหลานตามตารางการฉีดวัคซีนปกติเพราะว่าโรงพยาบาลมัวแต่ต้องยุ่งกับเรื่องการตรวจโควิดแล้วก็การกักบริเวณคนซึ่งเข้ามารักษาตัวเพราะมีอาการคล้ายกับโควิด สิบเก้า นะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเหตุผลซึ่งการฉีดวัคซีนไม่ครบและไม่ทั่วถึงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะผลกระทบจากล็อกดาวน์โควิดซึ่งทำให้หลายครัวเรือนเปลี่ยนพฤติกรรมยิ่งไปกว่านั้นนะฮะมันมีเอฟเฟกต์ของการที่มีการบังคับเอาวัคซีนมาฉีดกันในสหรัฐสำหรับโควิด สิบเก้า มันทำให้พลเมืองอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ไว้วางใจวัคซีนโดยรวมไปทั้งหมดทั้งๆที่เขาไม่ควรจะไว้วางใจเนี่ยเฉพาะวัคซีนใหม่ซึ่งเพิ่งผลิตออกมาและยังไม่ได้ทดสอบความที่คุณไปบังคับให้เขาฉีดโควิดวัคซีนแล้วพลเมืองชาวอเมริกันเขาไม่ต้องการโดนบังคับฉีดวัคซีนหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยที่เปลี่ยนทัศนะที่ตนเองมีเกี่ยวกับวัคซีนเลยแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้จะไม่ให้ลูกฉีดวัคซีนเลยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนสำหรับโรคไหนผู้ปกครองซึ่งสุดโต่งแบบนี้ก็มีนะฮะและเยอะเพราะว่าเขาเริ่มมองแล้วว่าวัคซีนที่เหลือทั้งหมดต่อให้เป็นสำหรับโรคอื่นเนี่ยก็ไม่จำเป็นเช่นกัน เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาของโควิด สิบเก้า ก็คือ the big lie เนี่ยมันทำให้วัคซีนซึ่งมีไว้ในการป้องกันโรคอื่นเนี่ยเสียความน่าเชื่อถือไปด้วยนะครับแล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการไปฉีดวัคซีนตามเวลาทุกๆหกเดือนสามเดือนปีหนึ่งอะไรแบบที่เด็กมันต้องฉีดกันนะผู้ปกครองหลายครัวเรือนก็ไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการในโรงพยาบาลได้เพราะว่าโรงพยาบาลมัวแต่ยุ่งกับโควิด สิบเก้า แล้วทุกคนก็ต้องล็อกดาวน์นะฮะสื่อ กระแสหลักในสหรัฐจะมุ่งเน้นไปที่ความที่ อาร์ เอฟ เค เนี่ยเป็นคนซึ่งเคยต่อต้านการฉีดวัคซีนแทบจะทุกชนิดในอดีต และเมื่อ อาร์ เอฟ เค ถูกมองว่าสุดโต่งในการเป็น anti-vaxxer เนี่ยพอมีโรคระบาดโรคใดโรคหนึ่ง ระบาดขึ้นมาในสหรัฐในบางโซนซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่า measles outbreak มันก็เคยเกิดขึ้นในสหรัฐนะครับแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นในยุค อาร์ เอฟ เค เนี่ย อาร์ เอฟ เค ก็จะถูกตั้งคำถามว่าอ้าวคุณเป็นคนต่อต้านวัคซีนแล้วคุณคุณมีทัศนคติเรื่องนี้อย่างไร ผมคิดว่าวาระของผู้สื่อข่าวเวลาถาม อาร์ เอฟ เค เรื่องนี้เนี่ยคือต้องการกดดันให้ อาร์ เอฟ เค ยอมรับว่าจุดยืนแอนตี้วัคซีนของตนเองในอดีตเป็นจุดยืนที่ผิดนะฮะ